ฮะ
Hello.
เอ็งใครเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีพวกว่ะ อะชุบชุบอุ้ยสามตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออปืนลั่น กระสุนก็จะหมดอะชิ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 อืมไม่เดม อะไรคือเดมวะคุณมึง เฮ้ย มีเสียงรถมาเพิ่มอ่ะ เขาจอดไหม เฮ้ยเขาจอดว่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ ไอ้เช้า เฮ้ยโอ้โหอยู่ใกล้แค่นี้เองโอ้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  อ่ามาคนเดียวอย่าเฟี้ยวครับคุณเธออ้าวเออเออมันแยกร่างได้ว่ะ เออส่งคุณก็ผมไม่ลงอ่ะโคตรเท่อะ เดี๋ยวหาที่ปั๊มยาแป๊บ